เอานี้ออกปุ๊บ เสร็จแล้วเราเอาตัวเนี้ยงัดทางนี้ ให้ตรงนี้มันโป่งขึ้น เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป แล้วลองใส่แฮนด์ใหม่ครับ ลองใส่ดูว่ามันใส่ได้ไหมครับ